สวัสดีครับ เรียนรู้ทักษะกีฬาฟุตบอลไปกับครู Kasame วันนี้เรามาเรียนรู้การฝึกการเคลื่อนไหว SAQ ในรูปแบบเลข 8
การเคลื่อนไหวแบบ SAQ รูปแบบเลข 8 ท่าที่ 1 แนวตั้ง จังหวะการก้าวเท้า ใช้เท้าซ้ายก้าวนำตามด้วยเท้าขวาในพื้นที่สี่เหลี่ยมจะก้าว2จังหวะ นอกพื้นที่สี่เหลี่ยมจะก้าว3จังหวะเสมอ การเคลื่อนไหวแบบ SAQ รูปแบบเลข 8 ท่าที่ 2 แนวนอนเป็นการก้าว2จังหวะ เท้าขวาก้าวนำตามด้วยเท้าซ้าย ช่วงที่มีการก้าวเท้าข้ามอุปกรณ์ SAQ ต้องวางเท้าห่างจากอุปกรณ์ SAQ ประมาณ 15-20 เซนเพื่อให้มีพื้นที่วางเท้าตาม การเคลื่อนไหวแบบ SAQ รูปแบบเลข 8 ท่าที่ 3 แนวนอนไขว้ขา เริ่มจากไขว้เท้าซ้ายไปทางด้านซ้าย แล้วไขว้เท้าขวากลับ การเคลื่อนไหวแบบ SAQ รูปแบบเลข 8 ท่าที่ 4 ฮอปเป็นการก้าวเท้าขวาไปทางด้านขวาแบบ 2 จังหวะค้างไว้ และก้าวเท้ากลับมาจุดเริ่ม หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจต้องการพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหว เพื่อนำไปเป็นพื้นฐานของการเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นกีฬาฟุตบอล พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ